จ้าพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับช่องอาณาจักรพระบ้านราคาถูกใน EP ที่ 10 กันแล้วนะจ๊ะพี่ๆราคาองค์ละ 100 บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะใครเร็วใครได้นะจ๊ะพี่ๆใครช้าอดนะจ๊ะอันนี้ก็คือช่องทางการติดต่อของน้องนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรของน้องนะที่ 0948197194 นะจ๊ะ ID ไลน์เป็น ID เดียวกันกับเบอร์โทรนะจ๊ะพี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ ถ้าพี่ๆแอดไลน์ไม่เป็นเอาโทรศัพท์มาสแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะจ๊ะไลน์ของน้องจะเด้งเข้าไปในเครื่องของพี่ทันทีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์ที่1นะจ๊ะเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆนวลๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะจ๊ะพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะจ๊ะน้องขอให้พี่ๆช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้น้องด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นองค์ที่1นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะต่อมารับชมองค์ที่2กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่2เป็นเหรียญนะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่2นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆใส่ตลับมาพร้อมใช้กันแบบนี้กันเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะเหรียญสวยๆเก่าๆเก็บตามบ้านเลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าเก็บตามบ้านๆเลยนะ นี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่2นะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่3กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่3นะจ๊ะเป็นพระนางพญานะจ๊ะพี่ๆเป็นพระนางพญานะใครเร็วใครได้นะจ๊ะ EP นี้นะใครเร็วใครได้นะช้าอดหมดนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่องค์นี้เป็นองค์ที่3นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระนางพญานะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่4กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่4เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะยังไงน้องก็ขอให้พี่ๆนะคะช่วยเอ็นดูช่องพระ อาณาจักรพระบ้านราคาถูกของน้องไว้หน่อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าช่วยเอ็นดูไว้หน่อยนะช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะองค์นี้เป็นองค์ที่4นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะ ต่อมารับชมองค์ที่5กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่5นะจ๊ะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะพระได้มาตามบ้านๆกันเลยนะคะพี่ๆน้องก็คอยเสาะหาพระตามบ้านๆมาให้พี่ๆได้รับชมทุกๆท่านเลยนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะจ๊ะสนใจองค์ไหนนะหยิบสมุดปากกาขึ้นมาจดเลยนะจ๊ะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่องค์พระองค์ที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปย้อนดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่5นะจ๊ะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะต่อมารับชมองค์ที่6กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ พระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียวนะจ๊ะจัดส่งไปรษณีย์ไทย EMS ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆมีบวกค่าส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆไม่ว่าพี่ๆจะซื้อองค์เดียวหรือกี่องค์ก็ค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่6นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่7กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่7เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะนี่นะจ๊ะชอบองค์ไหนรักองค์ไหนอยากเช่าองค์ไหนนะจ๊ะติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะนี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่7นะจ๊ะพี่ๆถ้าพี่ๆโทรมาแล้วน้องไม่ได้รับนะจ๊ะพี่ๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวน้องโทรกลับทุก เบอร์เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นองค์ที่8นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆนวลๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะ นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่8นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่9กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่9เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะ ชอบองค์ไหนจดใส่สมุดไว้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะ ใครจะได้เป็นเจ้าขององค์ไหนก็อยู่ที่พี่ๆโทรเข้ามาเร็วหรือช้านะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่9นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่10กันต่อเลยนะองค์ที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆพี่ๆจับต้องได้ทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาไม่แพงนะจ๊ะราคาองค์ละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆจับต้องได้ทุกท่านเลยนะจ๊ะน้องขอบวกค่าส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆน้องขอบวกค่าส่งบ้านละ50 บาทนะ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่10นะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต่อมารับชมองค์ที่11กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่11เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะนี่นะจ๊ะพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆเลยนะน้องก็คอยไปเสาะแสวงหามาให้พี่ๆได้รับชมชื่นชมกันทุกๆท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆที่น่ารักนะนี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่11นะจ๊ะเป็นพระสมเด็จนะต่อมารับชมองค์ที่12กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่12เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระปิดตานะองค์ที่12นะจ๊ะเป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะน่ารักน่ารักเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะเป็นองค์เล็กๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นองค์ที่12นะเป็นพระปิดตานะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 13 กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 13 เป็นเหรียญนะ น้องก็ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรนะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะเป็นเหรียญนะ ถ้าพี่ๆรู้ก็จดกันไว้เลยนะจ๊ะถ้าชอบองค์นี้นะ นี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นเหรียญนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 13 นะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่ 14 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 14 เป็นแบบนี้กันเลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระแบบนี้นะ องค์ที่ 14 นะ น้องก็ไม่ได้รู้ชื่อพระทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆถ้าพี่ๆชอบองค์นี้ก็บอก องค์พระมาด้วยนะจ๊ะว่าเป็นองค์พระองค์ที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องก็ไม่รู้พระทุกองค์นะ นี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 14 นะจ๊ะพี่ๆต่อมารับชมองค์ที่ 15 กันต่อเลยนะ องค์ที่ 15 เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่ 15 นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะ ถ้าพี่ๆสนใจองค์นี้ที่กำลังรับชมอยู่หรือสนใจองค์ที่ รับชมไปแล้วหรือว่ากำลังรับชมต่อๆไปนะจ๊ะพี่ๆสนใจองค์ไหนนะ ติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 15 นะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่ 16 กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 16 นะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆนี่นะ น้องส่งตรงปกทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆส่งตรงปกทุกองค์นะ จัดส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียวนะจ๊ะพี่ๆจัดส่ง EMS ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะพี่ๆเอาสมุดปากกาขึ้นมาจดเลยนะจ๊ะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่องค์พระองค์ที่เท่าไหร่นะจ๊ะ ราคาองค์ละ 100 บาททุกองค์นะจ๊ะพี่ๆราคาองค์ละ 100 บาททุกองค์นะ น้องขอบวกค่าส่งบ้านละ 50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆนี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 16 นะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 17 กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 17 เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะ เบอร์โทรสายด่วนของน้องนะจ๊ะที่ 0948197194 นะจ๊ะพี่ๆ ID ไลน์เป็น ID เดียวกันกับเบอร์โทรนะจ๊ะพี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ ถ้าพี่ๆแอดไลน์ไม่ได้เดี๋ยวตอนท้ายน้องจะมีให้สแกนที่ QR code ได้นะจ๊ะพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 17 นะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่ 18 กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 18 เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆนวลๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่ 18 นะจ๊ะพี่ๆเป็นองค์ที่ 18 นะ เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆ ต่อมารับชมองค์ที่ 19 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 19 ก็เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจองค์นี้ก็สามารถติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะ น้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านที่น่ารักทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 19 นะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะต่อมารับชมองค์ที่ 20 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 20 เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะ น้องก็ไม่ได้รู้ชื่อพระทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆ ถ้าพี่ๆรู้พี่ๆสนใจองค์นี้ก็สามารถติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 20 นะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 21 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 21 นะ เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆ ใส่ตลับมาพร้อมใช้กันอย่างนี้กันเลยนะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะจ๊ะพี่ๆ องค์นี้เป็นองค์ที่ 21 นะจ๊ะพี่ๆ มาพร้อมตลับคุ้มๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ราคาองค์ละแค่ 100 บาทนะจ๊ะ ราคาองค์ละ 100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆ พี่ๆสามารถจับจองได้ทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า องค์นี้เป็นองค์ที่ 21 นะ เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆ ต่อมารับชมองค์ที่ 22 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 22 นะจ๊ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ องค์ที่ 22 นะจ๊ะพี่ๆ ถ้าน้องเร็วไปช้าไปยังไงพี่ๆบอกน้องตักเตือนน้องได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า น้องก็เพิ่งมาอัดคลิปได้ไม่นานนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 22 นะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ นี่นะ องค์ที่ 22 นะจ๊ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ต่อมารับชมองค์ที่ 23 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 23 เป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆ นี่นะจ๊ะ เป็นพระปิดตานะ องค์ที่ 23 นะจ๊ะ เป็นพระปิดตานะ พระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆ พระเก่าเก็บตามบ้านๆเลยนะ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 23 นะจ๊ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนทักทายบอกน้องกันเข้ามาได้เลยนะ ต่อมารับชมองค์ที่ 24 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 24 เป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระรูปหล่อนะ ราคาองค์ละ 100 บาทนะจ๊ะพี่ๆ จับต้องได้ทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆที่น่ารักจ๋า ค่าจัดส่งน้องก็คิดเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 24 นะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อมารับชมองค์ที่ 25 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 25 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ นี่นะจ๊ะพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะ ถ้าน้องหายไปก็คือน้องไปเสาะแสวงหาพระมาให้พี่ๆได้รับชมทุกๆท่านนะจ๊ะพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆนะจ๊ะพี่ๆไม่ได้หาง่ายๆนะจ๊ะ นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 25 นะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ต่อมารับชมองค์ที่ 26 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 26 นะจ๊ะเป็นพระรูปหล่อเหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อเหมือนกันนะนี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 26 นะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะจ๊ะหยิบสมุดปากกาขึ้นมาจดเลยนะจ๊ะพี่ๆน้องก็ไม่ได้รู้ชื่อพระทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆต้องบอกองค์พระกันมานะว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่ EP ที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆที่น่ารักนะจ๊ะ องค์นี้นะจ๊ะเป็นองค์ที่ 26 นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะต่อมารับชมองค์ที่ 27 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 27 นะจ๊ะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 27 นะ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 27 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ายังไงน้องก็ขอให้พี่ๆช่วยเอ็นดูช่องอาณาจักรพระบ้านราคาถูกของน้องไว้หน่อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 28 นะจ๊ะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะน้องก็ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์นี้นะนี่นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะองค์นี้เป็นองค์ที่ 28 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ ถ้าสนใจองค์นี้ทักทายบอกน้องกันเข้ามาได้เลยนะองค์นี้เป็นองค์ที่ 28 นะจ๊ะพี่ๆต่อมารับชมองค์ที่ 29 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 29 นะจ๊ะเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 29 นะเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพระเนื้อสวยๆนุ่นๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะพระสวยๆนุ่นๆเก่าๆกันเลยนะ นี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 29 นะจ๊ะพี่ๆนี่นะ เป็นพระสวยๆเลยนะจ๊ะองค์ที่ 29 เป็นพระสมเด็จนะ ต่อมารับชมองค์ที่ 30 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 30 นะจ๊ะเป็นแบบนี้นะองค์ที่ 30 เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะจ๊ะพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะสนใจองค์ไหนทักทายบอกน้องกันเข้ามาได้เลยนะองค์นี้เป็นองค์ที่ 30 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 30 นะจ๊ะ มาเรามารับชมองค์ที่ 31 กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่ 31 นะเป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่ๆใส่ตลับมาพร้อมใช้กันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่ 31 นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะจ๊ะนี่นะใส่ตลับมาพร้อมใช้กันแล้วนะจ๊ะพี่ๆสวยๆทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆพระนะจ๊ะสวยๆทุกองค์นะ นี่นะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่ 31 นะจ๊ะพี่ๆใส่ตลับมาพร้อมใช้กันแล้วนะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 32 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 32 เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆนี่นะเป็นแบบนี้นะน่าจะเป็นหลวงพ่อทาหรือเปล่าไม่ทราบนะจ๊ะถ้าน้องจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นหลวงพ่อทานะจ๊ะพี่ๆนี่นะถ้าน้องพูดชื่อผิดน้องก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆน้องกำลังจดจำชื่อพระอยู่นะจ๊ะ ถ้าน้องพูดชื่อพระผิดน้องก็ขออภัยขอโทษพี่ๆทุกๆท่านที่น่ารักด้วยนะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 32 นะจ๊ะพี่ๆ ต่อมารับชมองค์ที่ 33 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 33 นะจ๊ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆราคาองค์ละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆพี่ๆสามารถจับต้องได้ทุกๆท่านเลยนะจ๊ะไม่มีการปิดเล่นกันนะจ๊ะพี่ๆมีการปิดเล่นกันด้วยนะคะพี่ๆจ๋านี่นะ หนูขอให้พี่ๆที่จริงใจนะคะน้องขอให้พี่ๆที่จริงใจที่อยากได้พระไปบูชาจริงๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะ นี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่ 33 นะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ นี่นะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 34 กันต่อเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์ที่ 34 นะเป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อนะถ้าพี่ๆปิดเล่นนะจ๊ะอาจจะเสียโอกาสคนอื่นที่อยากได้พระองค์ที่พี่ปิดเล่นไปนะจ๊ะพี่ๆพี่ๆไม่ทำการปิดเล่นกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเห็นใจน้องหน่อยเนาะนี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่ 34 นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆน้องก็ไม่สามารถรู้ชื่อพระได้หมดทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่ 34 นะจ๊ะพี่ๆต่อมารับชมองค์ที่ 35 กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่ 35 นะเป็นพระสมเด็จมีตลับแบบนี้พร้อมใช้กันเลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อสวยๆนุ่นๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่ 35 นะจ๊ะ นี่นะเป็นพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่ 35 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะต่อมารับชมองค์ที่ 36 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่36เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆไม่ทราบว่าเป็นพระสมเด็จหรือเปล่าไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆใส่ตลับมาพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะนี่นะจ๊ะองค์นี้เป็นองค์ที่36นะจ๊ะพี่ๆนะน้องก็ไม่ทราบว่าเป็นพระสมเด็จหรือเปล่านะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆนี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่36นะจ๊ะพี่ๆพี่ๆบอกองค์มาให้ถูกนะจ๊ะว่าเป็นองค์พระองค์ที่เท่าไหร่ EP ที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆพี่ๆสามารถเอาสมุดขึ้นมาจดได้เลยนะจ๊ะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะมาพร้อมตลับพร้อมใช้กันเลยนะจ๊ะพี่ๆพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะมาพร้อมตลับสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่37นะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารับชมองค์ที่38กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่38นะจ๊ะใส่ตลับมาเช่นกันนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่38เป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่38นะ พระสวยๆทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆตลับก็สวยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะตลับก็สวยนะพระสวยๆเก่าเก็บตามบ้านๆกันทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นองค์ที่38นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระ หลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่ๆต่อมารับชมองค์ที่39กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่39เป็นเหรียญนะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์นะองค์ที่39นะจ๊ะพี่ๆจ๋ายังไงน้องก็ขอฝากช่องอาณาจักรพระบ้านราคาถูก ไว้ให้พี่ๆช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้น้องด้วยนะจ๊ะฝากเอ็นดูช่องของน้องไว้หน่อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาองค์นี้เป็นองค์ที่39นะจ๊ะเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์นะต่อมารับชมองค์ที่40กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่40ก็เป็นเหรียญเช่นกันนะจ๊ะพี่ๆนี่นะจ๊ะเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่40นะเป็นเหรียญแบบนี้นะพระได้เก่าเก็บมาตามบ้านๆเลยนะจ๊ะพี่ๆถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนทักทายบอกน้องกันเข้ามาได้เลยนะองค์นี้เป็นองค์ที่40นะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญนะจ๊ะ ยังไงน้องขอให้พี่ๆแจ้ง EP กันมาด้วยนะจ๊ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่10กันแล้วนะจ๊ะพี่ๆ EP ที่10นะน้องก็มีพระมาให้พี่ๆรับชมหลากหลายรายการเลยนะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่41นะจ๊ะพี่ๆองค์ที่41เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ มีพระไม้ชมหลากหลายรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆพี่ๆต้องบอกองค์พระมาให้ถูกนะจ๊ะว่าเป็นองค์พระองค์ที่เท่าไหร่นะจ๊ะหยิบสมุดปากกาขึ้นมาจดกันเลยนะจ๊ะพี่ๆว่าองค์พระองค์ที่เท่าไหร่ EP ที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่41นะจ๊ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต่อมารับชมองค์ที่42กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่42นะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะองค์ที่42นะจ๊ะ ถ้าพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะอยากขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ ID ไลน์เป็น ID เดียวกันกับเบอร์โทรนะจ๊ะพี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะองค์นี้เป็นองค์ที่42นะจ๊ะพี่ๆเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะต่อมารับชมองค์ที่43กันต่อเลยนะจ๊ะองค์ที่43เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะเนื้อสวยๆนวลๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆพระสวยๆทุกองค์เลยนะถ้าพี่ๆท่านใดอยากเป็นเจ้าขององค์ไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะจ๊ะช้าหมดอดนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่43นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆน้องบวกค่าส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ องค์นี้เป็นองค์ที่44นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะองค์ที่44นะจัดส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียวนะจ๊ะพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียวนะจ๊ะ จัดส่ง EMS ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆนี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่44นะจ๊ะพี่ๆนี่นะองค์นี้นะจ๊ะเป็นองค์ที่44นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต่อมารับชมองค์ที่45กันต่อเลยนะจ๊ะองค์นี้เป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆองค์ที่45เป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะนี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆเป็นพระเก่าเก็บตามบ้านทุกองค์เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่นะ ถ้าพี่ๆรับชมแล้วสนใจองค์ไหนทักทายบอกน้องกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หรืออยากขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่45นะแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะถ้าพี่ๆแอดไลน์ไม่เป็นเดี๋ยวตอนท้ายน้องจะมีให้สแกนที่ QR code ได้นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่46นะจ๊ะพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นองค์ที่46นะ น้องขอบอกไว้ก่อนนะจ๊ะน้องไม่ได้รู้จักชื่อพระทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆพี่ๆต้องบอกองค์พระมานะจ๊ะว่าเป็นองค์พระองค์ที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะองค์นี้เป็นองค์ที่46นะจ๊ะพี่ๆจ๋า อยากขอรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะองค์นี้เป็นองค์ที่46นะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 47 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 47 ก็เป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆ องค์นี้ก็เป็นพระรูปหล่อนะ ถ้าพี่ๆอยากสนใจองค์ไหนที่กำลังรับชมอยู่หรือกำลังชมองค์นี้อยู่นะจ๊ะ ชอบองค์นี้ก็ติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะ พี่ๆต้องดูให้จบคลิปนะจ๊ะพี่ๆ ดูให้จบคลิปกันเลยนะจ๊ะว่าชอบองค์ไหนนะจ๊ะ จด EP จดองค์พระกันมาเลยนะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 47 นะจ๊ะพี่ๆ องค์ที่ 47 นะ เป็นพระรูปหล่อนะจ๊ะพี่ๆ ต่อมารับชมองค์ที่ 48 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 48 นะจ๊ะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ ราคาองค์ละ 100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆ พี่ๆสามารถจับต้องได้ทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่ๆ ราคาองค์ละ 100 บาทนะ มีบวกค่าส่งบ้านละ 50 บาทนะจ๊ะพี่ๆ ไม่ว่าพี่ๆจะรับองค์เดียวหรือกี่องค์ก็ค่าส่งบ้านละ 50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 48 นะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระจอบหลวงพ่อเงินนะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 49 กันต่อเลยนะจ๊ะ องค์ที่ 49 นะ เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะ พระสมเด็จเนื้อสวยๆนวลๆเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ พระสวยๆทุกองค์เลยนะ พระจะได้มาตามบ้านๆกันเลยนะคะพี่ๆ นี่นะจ๊ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 49 นะ เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ ต่อมารับชมองค์ที่ 50 องค์สุดท้ายกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ องค์นี้เป็นองค์สุดท้ายกันแล้วนะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ องค์สุดท้ายนะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ องค์ที่ 50 แล้วนะจ๊ะพี่ๆ องค์นี้องค์ที่ 50 นะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ ยังไงน้องก็ขอฝากช่องอาณาจักรพระบ้านราคาถูกของน้องไว้หน่อยนะจ๊ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้น้องด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อๆไปของน้องนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของน้องช่วยกดกระดิ่ง Subscribe ไว้ให้น้องกันหน่อยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องเวลาน้องลงนะจ๊ะ อันนี้ก็คือช่องทางการติดต่อของน้องนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เบอร์โทรสายด่วนนะที่ 0948197194 นะจ๊ะ ID ไลน์เป็น ID เดียวกันกับเบอร์โทรนะจ๊ะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ ถ้าพี่ๆแอดไลน์ไม่เป็นเอาโทรศัพท์มาสแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไลน์ของน้องจะเด้งเข้าไปในเครื่องของพี่ทันทีเลยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้น้องก็ขอขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะจ๊ะ สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ